สวัสดีค่ะ พี่น้องคนไทยที่เคารพรัก สุขสบายดีไหมคะ ดีใจที่ได้เจอพวกคุณวันนี้ ยินดีต้อนรับค่ะ นี่คือ YouTube Channel ปรุงอาหารของเชฟวรรณาเองค่ะ วันนี้เชฟมีสูตรอาหารง่ายๆค่ะ ที่มาแจกจ่ายกับพวกคุณค่ะ มันอร่อยง่ายๆนะคะ ก่อนอื่นก็อยากจะขอชวนพวกท่านให้ช่วยกดกระดิ่ง กดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์นะคะ เมื่อเมื่อคุณกดกระดิ่ง คุณจะได้รับการเชิญต่อๆมาค่ะ ฉะนั้นก่อนที่เราจะเข้าครัว หวังว่าคุณจะเตรียมดูสูตรอาหารที่เชฟได้ระบุเอาไว้นะคะในวิดีโอนี้ ถ้าว่าคุณจะทำอาหารร่วมมือกับเชฟวันนี้ ก็เชิญลงมือได้เลยนะคะ เชิญค่ะ รายการอาหารวันนี้ง่ายๆนะคะ เชฟไม่ต้องอธิบายมากเลย ก็อยากให้ขอเชิญพวกคุณคุณเข้าครัวและก็ชมพิธีที่เชฟจะทอดข้าวต้มหมูนี้ก็แล้วกันนะคะ เพราะเชฟรู้ว่าพวกคุณคุณนี้ฉลาดมาก ดูแค่ภาพคลื่นนี้ก็เข้าใจแล้ว แต่ก่อนอื่นเชฟก็ขอประทานโทษนะ เพราะว่าเชฟไม่ได้ห่อขนมข้าวต้มหมูนี้ด้วยตัวเองค่ะ พอดีลูกเขาพาไปซื้ออาหารอยู่ที่ร้านของคนเจ๊กเขา ตอนนี้ก็ไปเห็นข้าวต้มนี้ที่พวกคนเวียดนามเขาทำนะคะ เขาทำขายอยู่ที่ตลาด ฉะนั้นเชฟคิดว่า เอ๊ะ ก็น่าทานดีนะ ฉะนั้นเลยก็ซื้อมา ซื้อมามัดเดียวนะคะ เพราะว่าเด็กๆเขาก็ไม่ชอบทานอยู่แล้ว สำหรับเชฟทำขนมข้าวต้มก็เป็นนะคะ แต่ใช้เวลานาน เพราะว่าเราต้องต้มนาน สุดแล้วว่าเราจะทำโตขนาดไหน ว่าโตขนาดยักษ์นี่เลยคะ ต้มประมาณสักสี่ถึงหกชั่วโมงมั้ง ฉะนั้นถ้าเชฟทำ เชฟก็ทำ ทำอันมัดเล็กๆนะคะ เพราะว่ามันสะดวกที่ต้มสุกเร็ว เรื่องที่ห่อข้าวต้มหมูข้าวต้มกล้วยข้าวต้มปิ้งหรือข้าวต้มย่างนี้ก็ทำได้นะคะ แต่เครื่องอุปกรณ์อยู่สหรัฐอเมริกานี้มันไม่ค่อยอำนวย ฉะนั้นเชฟก็ไม่ค่อยลงมือทำอาหารประเภทนี้หรอกนะคะ แท้จริงแล้วขนมข้าวต้มมัดนี้เป็นฝีมือของชาวเวียดนามนะคะ เพราะว่าตามลักษณะของเขาแล้วเชฟรู้ว่าเขาทำอย่างนี้ ประเทศลาวเขาก็ห่อข้าวต้มหมู ประเทศคัมพูเดียหรือประเทศกัมพูเชียเขาก็ห่อข้าวต้มหมูเหมือนกันนะคะ เพราะว่าวัฒนธรรมการทำขนมนี้ก็คล้ายคลึงกันนะ เพราะว่าบางทีเราอยากจะยืมสูตรกันไปมาไปมานะคะ เพราะว่าเราเป็นเพื่อนบ้านกัน ฉะนั้นการทำอาหารวัฒนธรรมของการทำอาหารนี้ก็คล้ายๆกันนะคะ ขออย่าได้ถือสาเลย ฉะนั้นสูตรอาหารวันนี้เชฟไม่ได้ผลิตตัวเอง แค่ไปยืมสูตรเข้ามา แล้วก็มาดัดแปลงให้เป็นหน้าใหม่นะคะ วันนี้เชฟก็ขอโทษด้วยนะคะ ที่ ที่ได้ยินเสียงหลานร้องงอแงวันนี้ หลานคนนี้เขาอายุแค่แปดเดือนเท่านั้น วันนี้เขางอแงมาก ถึงแม้เอามาหิ้วอยู่ข้างหน้าอกนี้ ก็ยังงอแงอีก วันนี้เชฟออกรายการจากรัฐนิวเจอร์ซีย์นะคะ มันเป็นเมืองน้อยๆเขาเรียกว่าเชอร์รี่ฮิลล์ รัฐนิวเจอร์ซีย์ทางทิศเฉียงตะวันออกมาทางรัฐนิวยอร์กแล้วรัฐฟิลาเดลเฟีย แล้วก็แมริแลนด์นะคะ เชฟมาเยี่ยมลูกและหลานๆ เป็นฤดูคริสต์มาสนี้ แล้วก็นี่เป็นเดือนธันวาคมนะคะ ในปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสี่ นะคะ อยู่ที่ประเทศไทยนี้ พวกคุณคุณคงคุ้นเคยในการทำข้าวต้มทำขนมของไทยๆแล้วใช่ไหม แล้วที่บ้านของคุณนี้ ถ้าทำขนมข้าวต้มนี้ เรามักจะทำไส้ขนมมาจากอะไรเอ่ย มาจากน้ำมันหมูสามชั้น มีถั่วเขียวถั่วเหลือง หรือก็คุณใช้เป็นไส้นี้เป็นเนื้ออะไรกันคะ แล้วถ้าคุณทำขนมข้าวต้มหมูนี่เหลือเยอะ คุณจะทำยังไงคะ จะเก็บรักษาไว้ยังไง เมื่อตอนที่อยู่ครั้งท่านปู่ย่าตายายท่านยังมีชีวิตอยู่ ถ้าทำขนมข้าวต้ม เวลาเข้าปีใหม่สงกรานต์ หรือก็งานศพงานเลี้ยงงานแต่งงานอะไรนี้เขาจะทำเยอะมากเลยนะคะ จำนวนเยอะเพื่อรับแขก แล้วก็รับรองแขก ฉะนั้นเวลาข้าวต้มเหลือนี้ พวกเขามักจะเอาไปย่างนะคะ ย่างให้มันแข็งข้างนอก แต่ก็นุ่มข้างในนะคะ แล้วพวกคุณคุณเคยทำไหมคะ ฉะนั้นเชฟก็ยังจงจำอยู่ว่าเมื่อตอนครั้งปู่ย่าตายายท่านยังยังมีชีวิตอยู่ เรื่องทำขนมข้าวต้มนี้มันเป็นวัฒนธรรมนะคะ ทางศาสนาใช่ไหม เขามักจะทำขนมข้าวต้มนี้เอาไปเซ่นแล้วไหว้ผี หรือก็เอาไปอะไรเอ่ย เอาไปเซ่นแล้วก็ถวายดวงวิญญาณผู้ที่ล่วงลับไปแล้วใช่ไหม ฉะนั้นเชฟก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้เท่าไหร่หรอกนะคะ แต่เคยเห็นว่าขนมข้าวต้มนี้มันมันเป็นลักษณะขนมข้าวต้มที่มันเป็นของสืบทอดมาตั้งแต่โบราณกาล ฉะนั้นเขาจึงนิยมเอาขนมนี้ไปเป็นเครื่องสำเนาไหว้ผีไหว้ปู่ย่าตายายใช่ไหมคะ ถ้าถ้าเชฟพูดผิดก็ขออภัยโทษด้วย แล้วก็ถ้าคุณทราบเรื่องนี้ก็ช่วยคอมเมนต์มานะคะ เชฟจะได้มีความเข้าใจกระจ่างแจ้งขึ้น แท้จริงแล้วเชฟก็อยากจะกล่าวเหมือนกันว่า สูตรที่เอาข้าวต้มหมูนี้มาทอดให้กรอบแล้วไปเอาไปเอาไปทานกับน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานนี้ เชฟไปเรียนเคล็ดลับมาจากพวกชาวเวียดนามนะคะ ตอนนั้นอยู่ใกล้กับชาวเวียดนามก็มีเพื่อนหลายคนที่เขา ที่เขาเคยทำขนมนี้ให้เชฟทาน ฉะนั้นก็เลยเรียนเคล็ดลับนี้มาแจกจ่ายกับพี่น้องนะคะ หากว่าพี่น้องคนไทยที่รักไม่เคยเอาขนมข้าวต้มนี้ไปทอดน้ำมันแล้วก็เอามาทานกับน้ำจิ้ม แล้วก็มีสลับผักสดๆนี้นะคะ มันก็อร่อยไปอีกอย่างหนึ่ง ก็ฉะนั้นเชฟก็ขอเชิญเรียนให้พวกท่านเอาสูตรนี้ไปทำที่บ้านนะคะ เพราะมันง่ายๆที่สุดเลย ถ้าไม่ห่อข้าวต้มเองก็ไปซื้อมาจากตลาดนะคะ ง่ายๆ ถ้าน้องๆและหลานๆที่ไม่เคยทำน้ำจิ้มนะคะ รู้แล้วว่า พ่อแม่พี่น้องคงชำนาญเกี่ยวกับการทำน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานนี้แล้ว แต่ตอนนี้ก็สำหรับผู้เยาว์วัยที่ยังไม่เคยทำน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานนี้ก็เชิญไปชมวิดีโอเลข สามสิบเจ็ด นะคะ นี้จะระบุรายการทำรายการทำน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานที่อร่อยจาก จากสูตรของเชฟเองนะคะ เชฟก็ขอแนะนำให้ใช้น้ำมันพืชที่สดแล้วก็ดีนะคะ ถ้าไม่มีเลยก็ใช้น้ำมันมะพร้าวก็ได้นะคะ ถ้าว่ามันสุดขืนก็ใช้น้ำมันหมูก็ได้ แล้วคุณอยากรู้เคล็ดลับไหมคะ สูตรที่อร่อยกว่าน้ำจิ้มนี้คือน้ำกะทิทรงเครื่องนะคะ เอาน้ำกะทิสดๆนี้มาเจียวให้หอม แล้วก็ใส่เกลือใส่น้ำตาล ถ้าคุณชอบผงชูรสก็ใส่ลงเลย แล้วก็หั่นต้นหอมนะคะฝอยๆนี้ก็เอาไปเจียวจนมันหอม แล้วเอามาราดแล้วเอามาจิ้มนะคะ มันอร่อยกว่าน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานนี้ตั้งเยอะนะคะ วันนี้เชฟไม่มีเวลาแล้วก็ไม่สะดวก ฉะนั้นก็เลยไม่ได้ทำน้ำจิ้ม อะไรเอ่ยกะทิมะพร้าวให้คุณคุณทานนะคะ แต่เชฟก็บอกสูตรไปแล้ว ลองนะคะ เดี๋ยวว่าจะติดใจ รายการทำอาหารวันนี้ก็จบพอดีเลยนะคะ เชฟก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องคนไทยที่ ที่รักนะคะ ที่ได้เข้ามาชม YouTube Channel ของเชฟวันนี้ เชฟก็ขอกราบขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ก่อนอื่นเชฟหวังว่าคุณจะเอาสูตรนี้ไปลองที่บ้านนะคะ อร่อยไม่อร่อยก็ช่วยคอมเมนต์มาก็แล้วกันนะคะ ในขณะนี้เชฟก็ขอให้พวกท่านๆนะคะ ช่วยจดไลค์ subscribe กระดิ่ง แล้วก็แชร์นะคะ เพื่อเราจะได้เจอกันในคลิปหน้าอีกค่ะ ฉะนั้นเชฟก็ขอโอกาสนี้ขอบคุณท่านอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ
Makes the world go round and round. Happy people turn the frown to a smile. Happy people don't worry about a thing. Happy people take love and dominate. They say happy people makes the world go round and round.